ก็สวัสดีนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมาพูดเรื่องการเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ ก็มีหลายๆคนนะครับถามผมเข้ามาก็ก็เยอะนะครับ อันนี้ผมก็บางทีก็จะอธิบาย หลายๆคนก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะครับ ว่าเตาแบบนี้มันเก็บน้ำส้มควันไม้ได้ไหมนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ คือผมเผา เผาถ่านด้วยเตาถังเนี่ยนะครับ สังเกตหลายๆคลิปผมจะไม่ค่อยมี ทำเก็บน้ำส้มควันไม้เลยนะครับ ไม่เคยถ่ายไม่เคยอัปเดตอะไรเลยนะครับ ก็หลายๆคนก็เลยสงสัยว่าสรุปแล้วไอ้เตาแบบนี้นะครับ ที่เผาแบบนี้มันว่ามันเก็บน้ำส้มควันไม้ได้ไหมนะครับ มาเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมา พูดให้ฟังนะครับสำหรับการเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ ที่ผมได้ลองเก็บดูนะครับ จากเตาแบบนี้นะครับ ที่ผมต่อปล่องขึ้นมาแบบนี้ทีแรกนะครับ ผมก็ว่าจะมาเก็บน้ำส้มควันไม้นะครับ แต่จากการที่ได้ลองเก็บดูนะครับ ทีแรกผมใช้แบบเป็นสังกะสีนะครับ คือเราเอามาสวมดูนะครับ ผลปรากฏว่าไม่ออกนะครับ ไม่มีน้ำส้มควันไม้ออกเลยนะครับ มีแต่ควันออกอย่างเดียวนะครับ ไม่มีไอน้ำอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ แล้วผมก็ลองเปลี่ยนไปใช้ กระบอกไม้ไผ่นะครับ ทีแรกผมใช้แบบกระบอกไม้ไผ่ แห้งนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้น้ำส้มควันไม้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เลยลองเปลี่ยนไปใช้แบบ กระบอกไม้ไผ่สดนะครับ ถึงจะมีน้ำส้มควันไม้ออกนะครับ พอเปลี่ยนใช้กระบอกไม้ไผ่สดนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกที่ผมลองทำทุกขั้นตอนทุกอย่างอะไรพวกนี้นะครับ ผมใช้ผ้านะครับ ชื้นๆนะครับ พันที่รอบ กระบอกสังกะสีหรือท่อควันอะไรทั้งหมดนะครับ ซึ่ง ซึ่งผมก็ไม่ได้น้ำส้มควันไม้นะครับ จากที่ผมเผาเตาแบบนี้นะครับ จากที่ผมได้น้ำส้มควันไม้อย่างเดียวอย่างที่ผมบอกคือเป็นกระบอกไม้ไผ่สดเท่านั้นนะครับ แค่อย่างเดียว ถ้าอย่างอื่นคือ น้ำส้มควันไม้ไม่ออกเลยนะครับ หรือว่าใครที่อยากจะ ได้น้ำส้มควันไม้จริงๆอ่ะ มันต้องผมมีภาพให้ดูภาพหนึ่งนะครับ ต้องทำตัวท่อควันนะครับ ให้เป็นแบบระบบ ควันออกแล้วก็ผ่านน้ำนะครับ เหมือนอย่างในรูปแบบนี้นะครับ นี่ ก็จะมีตัวท่อควันขึ้นมานะครับ แล้วล้อมรอบก็จะมีเป็นแบบที่เราใส่น้ำนะครับ ถ้าทำแบบนี้ได้นะครับ แบบนี้ เราจะได้น้ำส้มควันไม้นะครับ เพราะว่าควันนะครับ มันมาผ่าน ผ่านน้ำตรงนี้นะครับ มันเป็นระบบความเย็นใช่ไหมครับ ก็คือเหมือนมันจะทำให้เรา เกิดเหมือนภายในท่อมันจะเกิดเป็นไอน้ำนะครับ มันก็จะทำให้เป็นเราได้น้ำส้มควันไม้ออกมานะครับ ถ้าไม่ทำแบบนั้นอ่ะคือว่า ก็ไม่ได้นะครับสำหรับ ที่เผาแบบนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเนี่ยที่ผมเก็บน้ำส้มควันไม้หลักๆนะครับผมจะมาเก็บ น้ำส้มควันไม้จากเตาดินนะครับ ท่อเนี่ยก็เนี่ยสังกะสีชุดนี้นะครับก็เป็นชุดที่ผมเคยใช้ลอง กับ ตัวเตาถังเลยนะครับ ซึ่งผมลองที่ตัวเตาถังเนี่ย ไม่ได้น้ำส้มควันไม้นะครับผมก็เลยไม่เก็บอีกเลยนะครับผมก็เลยว่ามาเก็บน้ำส้มควันไม้กับ ตัวเตาดินดีกว่านะครับเพราะว่าเผาเตาดินทีมันก็ได้น้ำส้มควันไม้ที่ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าว่าเผาพวกเตาถังผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้น้ำส้มควันไม้เยอะเปล่าแต่เท่าที่ผมเคยลอง ใช้ตัวกระบอกไม้ไผ่สดนะครับผมได้น้ำส้มควันไม้แค่ ขวดน้ำอัดลมขวดเล็กนะครับหรือว่าเป็นพวกขวดน้ำอัดลมขวดละสิบบาทอะไรพวกนี้นะครับขวดสิบบาทขวดสิบสองอะไรพวกนี้ก็คือได้แค่นั้นเอง มันได้ไม่ ได้ไม่เยอะนะครับผมนี่ผมก็เลยหันมาเก็บน้ำส้มควันไม้ที่ เตาดินนะครับนี่ หยดดีมากนะครับผม แล้วถ้ายิ่งเป็นช่วงกลางคืนนะครับยิ่งไม่มีแดดนะครับโอ้โหท่อคือท่อเขาจะเย็นมากกว่านี้นะครับน้ำส้มควันไม้ยิ่งออกดีมากน้ำส้มควันไม้จะออกดีช่วงเวลากลางคืนนะครับ เพราะว่าเวลาเผาเตาดินพวกนี้ผมเผาทีก็เป็นเป็นวันสองวันนะครับทำให้เราเก็บน้ำส้มควันไม้ได้เยอะนะครับผมก็เก็บไว้ค่อนข้างที่ว่าจะหลายขวดนะครับก็เก็บเอาไว้นะครับเพื่อ ให้เขาตกตะกอนก่อนนะครับบางทีก็เก็บไว้ สองสาม เดือนก่อนนะครับแล้วค่อยนำออกมาใช้นะครับผม น้ำส้มควันไม้นะครับที่ได้ก็เอาไปฉีดนะครับฉีดเพิงฉีดผักนะครับไล่แมลงได้ดีเลยนะครับผม อันนี้ผมก็เป็นการลองจาก สังกะสีนะครับอันนี้ก็เป็นสังกะสีสั้นๆเองนะครับถ้าสังกะสียาวๆผมคิดว่าน่าจะออกดีกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ แต่ก็ใช้ได้นะครับ ก็ได้น้ำส้มควันไม้เหมือนกันนะครับผม นี่นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ